อ่ะตอนนี้เรามากันถึงอ่า ก็อตเซเว่น นะครับวงดังวงนี้นะฮะ พัคจินยองนะฮะล่าสุดมีข่าวว่าอาจจะเปลี่ยนต้นสังกัดใหม่
อืม
แล้วก็ต้นสังกัดอย่าบอกต้นสังกัดใหม่ต้นสังกัดนั้นที่เป็นข่าวเนี่ยเขาออกมายอมรับด้วยนะว่าไม่มีการเจรจาจริง
อืม
ติดตามครับ อ่ะพ่อหนุ่มคนนี้ก็เรียกเสียงฮือฮาไม่น้อยนะครับสำหรับจินยองนะครับหรือว่าพัคจินยองแห่ง ก็อตเซเว่น ได้เปิดโต๊ะเจรจาพูดคุยกับ BH Entertainment เป็นบริษัทเอเจนซี่นักแสดงดังของเกาหลีใต้นะครับก็มีดาราตัวท็อปอยู่ใต้ชายคาเนี่ยมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นอีบยองฮอนนะฮะโกซู คิมโกอึนพักโบยองรวมถึงฮันจีมินนะครับหลังจากที่มีข่าวนี้ออกมาทาง BH Entertainment เองก็ออกมาปฏิเสธเรื่องนี้ว่ามีการเซ็นสัญญาดึงตัวมาร่วมสังกัดแต่ไม่ได้ปฏิเสธนะครับว่ามีการเปิดโต๊ะเจรจาหรือไม่ครับ
อืมก็คือคุยกันแต่ก็ปฏิเสธว่ายังไม่เซ็น
ใช่ อ่าตามนั้นแหละครับครับ
นี่นะอ่ะขณะที่ทางค่าย JYP Entertainment นะครับต้นสังกัดผู้ปลุกปั้นวง ก็อตเซเว่น เองก็ให้สัมภาษณ์กับทาง Sports โชซอนนะยอมรับว่าวง ก็อตเซเว่น กำลังจะหมดสัญญากับค่ายในช่วงเดือนมกราคมปีหน้าครับและทางค่ายก็อยู่ระหว่างการเจรจากับสมาชิกของวงเกี่ยวกับทิศทางในการร่วมงานกันในอนาคตนอกจากนี้เนี่ยทางค่ายครับก็ยังให้สัมภาษณ์นะกับเอ่อ X Sports News ว่าอยู่ระหว่างการเจรจาต่อสัญญากับจินยองโดยเป็นการพูดคุยต่อรองกันในหลายแง่มุมเพื่อหาหนทางที่ดีที่สุด ทั้งนี้ครับจินยองก็มีการเดบิวต์ผลงานแสดงกับซีรีส์ Dream High ทู ในปี สองพันสิบสอง นะครับแล้วก็เดบิวต์เป็นศิลปินคู่ดูโอกับ เจ บี ในปีเดียวกันก่อนที่สองปีจากนั้นนะทั้งคู่ก็จะเดบิวต์เดบิวต์ครับกับวง ก็อตเซเว่น ซึ่งมีหนึ่งในสมาชิกเป็นคนไทยทราบกันดีน้อง Bambam นั่นเองนะครับโดยตลอดเวลาที่ผ่านมาจินยองก็มีผลงานเพลงและงานแสดงควบคู่กันมาโดยตลอดครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางแฟนผลงานเนี่ยต่างก็มีคอมเมนต์ความเห็นเกี่ยวกับอนาคตของ ก็อตเซเว่น หวังว่าก็อยากให้พวกเขาเนี่ยมีผลงานกันอย่างครบคนเจ็ดคนด้วยกันก่อนขณะเดียวกันก็หวังว่าจะไม่กระทบกับงานแสดงของจินยองด้วยเช่นเดียวกันครับ
ครับ ครับ อ๋อคือเป็นเอเจนซี่ต้นสังกัดแบบเอเจนซี่ไม่ใช่แบบเพลงอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม